มาที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าเป็นตัวแทนจากวงว่าอย่างนั้นเถอะนะคะกับ Evo 9 ค่ะ
อ่า ครับ
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนไทยอาจจะชื่นชอบแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น แต่ว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยชื่อเสียงดังนะ
ครับผม
รู้จักไหม Evo 9
รู้จักครับ
เป็นศิลปิน
ผมรู้ได้ว่าความหมายที่มาเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โอ้โห คราวนี้นี่ต้องขอแสดงความยินดีกับเขาเลย เพราะว่าแม้กระทั่งศิลปินโด่งดังจากทางไต้หวันยังชื่นชมพวกเขาเลยค่ะ
ครับ
ยิ้มแก้มแทบปริเลยนะคะไม่ได้เห็นข่าวว่ามีนักร้องชาวไต้หวันเซียวจูโพสต์ข้อความลงในเวยโปนะคะ ชื่นชมถึงเพลงของหนุ่มๆวง Evo 9 งานนี้หนึ่งในสมาชิกอย่างฟิล์มชิติพัฒน์ก็มาบอกเล่าความรู้สึกแทนเพื่อนๆในวงว่าทุกคนปลื้มและดีใจมากๆที่มีศิลปินชาวต่างชาติมาชื่นชมเพราะผลงานที่ผ่านมาของพวกเขามาจากความพยายามอย่างเต็มที่ยิ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานดีๆต่อไปอีกค่ะ
พี่เบสเขาเคยบอกว่าคนเนี้ยดังมากเหมือนแบบเหมือนเวยโป้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน Facebook ของเขาไงครับ มีคนติดตามแบบประมาณเกือบ19 ล้านคนอะไรเงี้ยเขาก็แบบดู MV Evo 9แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกทึ่งในประเทศไทยว่าประเทศไทยแบบมี MV ทำแบบนี้ออกมาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับรู้สึกดีใจครับที่นักแสดงอย่าง โชโลเนี่ยครับเขาพูดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรชื่นชมพวกเราขนาดนี้ พวกเราแบบเอาพวกนี้เป็นกำลังใจครับ
แอบตกใจไหมครับ
ขนลุกเลยครับจริงๆจริงๆครับขนลุกเลยเพราะว่าแบบไม่คิดว่า พี่คนเนี้ยเขาจะแบบเขาจะชมเราขนาดนี้เงี้ยครับ
อย่างนี้มันเป็นการเพิ่มแรงกดดันหรือว่าเพิ่มกำลังใจให้เรามากขึ้น
ใช่ ทั้งสองด้านครับ กดดันในด้านที่ต้องทำให้ดีขึ้นแต่กำลังใจคือเราต้องทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้คนอื่นยอมรับมากขึ้นกว่านี้อีกพวกเราก็แบบ คิดว่า เอาคำพูดพวกนี้เป็นแรงผลักดัน ให้มีซิงเกิลต่อๆไปที่ทำผลงานให้มันดีกว่านี้อีก ใช่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า Evo 9 เนี่ยนะครับเป็น Big Project 7 หนุ่มเนี่ยของค่ายมารวมตัวกันเพื่อต้อนรับกระแส AEC นะครับคุณรู้ไหมฮะที่มาของ Evo 9 Evo ย่อมาจากอะไร
อือหือ
Evolution นะครับที่แปลว่าวิวัฒนาการรวมเข้ากับนายหลายคนบอกเฮ้ยนายมี7คนจะไปนายได้ไงนายเนี่ยเลียนเสียงมาจากนายภาษาไทยเนี่ยแหละครับนะฮะความหมายรวมกันก็คือวิวัฒนาการของเด็กหนุ่มที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับส่วนโลโก้ของวงก็เป็นเลขไทยหมายเลข9ที่หมายไปถึงการก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ
ค่ะ
Evo 9 ฮะ ประกอบด้วยเด็กหนุ่มมากความสามารถ 7 คน เบสรถถังวางกันฟิล์มแอนดรูและก็นิกนะครับ ปรากฏโฉมครั้งแรกในปี 2556 กับซิงเกิลแรกที่เป็นภาษาอังกฤษล้วน Make You Dance นะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น สร้างยอดวิวได้หลัก 700,000 เพียงในเวลาไม่กี่วันครับ
So if you wanna roll, Why you losing control? I'm being honest with you, I just wanna make you dance. I know what you came here for, you know what I'm saying. I see you over there moving, girl, why you faking? Now they playing my song.
ทั้งนี้นะคะ 7 หนุ่มก็ยังมีโอกาสได้ไปแสดงโชว์ที่ต่างชาติหลาย ๆ ประเทศ ทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็เกาหลีค่ะ แต่ก็ไม่หยุดเพียงแค่ในเอเชียนะคะ เพราะว่าแฟน ๆ ในโซนยุโรป ก็ยังตกหลุมเสน่ห์ของเด็กหนุ่มทั้ง 7 คนนี้เช่นกัน ต่อมานะคะหนุ่มๆ Evo 9 ก็เผยความเป็นบอยแบนด์ไทยด้วยซิงเกิลที่ 2 ใช้ชื่อว่า Superman ที่เรียกความนิยมจากแฟน ๆ เพิ่มขึ้นทวีคูณค่ะ ก่อนที่พวกเขาจะห่างหายไปเกือบครึ่งปี แล้วก็กลับมาพร้อมกับเพลงดังสุดฮิต มนุษย์ค้างคาวของนักร้องรุ่นเก่าติ๊กชิโร่โดยพวกเขานำเพลงนี้มาทำใหม่ในแนวทางของ Evo 9 พร้อมกับปรับชื่อใหม่เป็น Batman ด้วยความมันของเพลงต้นฉบับบวกกับแนวดนตรีของหนุ่มๆ Evo 9 ทำให้ไม่ยากเลยที่เพลงนี้จะได้รับ feedback ที่ดีค่ะ
ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอว่าเธอพลาดไม่มีใคร จะช็อตได้สามเวลา วันใจช้ำรุดมนุษย์ข้างข่าววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุด
จนถึงวันนี้นะคะ เด็กหนุ่มทั้ง 7 คนที่เคยโดนคำสบประมาทจากหลายเสียงได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขามีความสามารถที่ล้นเหลือและไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งพวกเขาได้อย่างแน่นอนค่ะ
ห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ข้างข่าว
ก็ตอนแรกก็มีกระแสไงว่าเอ้ยก๊อปปี้เกาหลีมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ แต่ก็คล้ายนะดู MV ยิ่งถ้าเกิดร้องเป็นภาษาอังกฤษนี่นึกว่าศิลปินเกาหลีเลย
ค่ะ ใช่หน้าตรงหน้าตานะแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีเพลงไทยออกมาก็อาจจะพิสูจน์ตัวเองได้
อืม ครับ
นะคะ
ครับผม